สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Nay Ball Channel กันอีกแล้วนะครับ จากที่เราห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับก่อนที่ก่อนจะชมคลิปนี้เพื่อนๆช่วยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง Nay Ball Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชม ส้มเดโกปองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับนะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชม เมื่อกี้เราอยู่ในห้องนะครับ ตอนนี้เราก็เอ่อเดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ออกมาไปชมส้มเดโกปองถึงต้นมันจะไม่สวยนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ออกลูกมาเยอะมาก ไม่มากเท่าไหร่หรอก ก็ประมาณที่เคยนับได้ประมาณสิบ สิบกว่าลูกนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยรอบสองแล้ว ที่พูดนี่นะครับ บรรยากาศมันจะรกไปไอ้รกไปหน่อยนะครับ มันไม่ใช่รก มันมีต้นฟักเขียวหรือว่าต้นอุ้ยมันแสงอะมันมีแสงเยอะมากไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยว มันนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายยังไงดี นี่นะครับที่เราห่อนี่นะครับ นี่หนึ่งลูกมันจะแน่นไปนิดนึง มันจะชัดเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ นี่ลูกที่สองนะครับ นี่ใบมันบังไปนิดนึง เดี๋ยวเราให้ดูนี่นะครับ มันก็มีหลายลูก มันมันสะท้อนแสงไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ นี่ มันก็หลายลูกอยู่นะครับ ถึงเมื่อกี้เราถ่ายสะท้อนแสงไปสักนิดนึงนะครับ นี่ ต้นมันไม่สวยเท่าไหร่ มันมันเกิดน่าจะเกิดจากเชื้อรา เชื้อราแอนแทรคโนสหรือว่าเชื้อราที่เป็นเขม่าดำๆอ่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกไฮไลท์ลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ลูกนี้สวยมากนะครับ น่าจะอีกไม่นานเราจะได้ชิมมันแล้ว เดี๋ยวพอเราชิมเราจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับ นี่ลูกนี้สวยกว่าเพื่อนเลยท่านผู้ชมดูดินี่กลมแล้วมันจะมีจุกด้วยนะ มองเห็นหรือเปล่า นี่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 สวยมาก นี่ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่มาก เริ่มใหญ่มากแล้วนะครับท่านผู้ชม นี้เราก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมแบบว่าเออ จากที่เราห่างหายจากไม่ได้ทำคลิปไปนานมาก ตอนนี้ก็เกือบสามสัปดาห์ได้แล้วนะครับ ถึงจะคลิปถึงจะมันจะมีข้อบกพร่องบางอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้ <laughs> อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็อืมจากที่ว่าแบบยังไงมันเหมือนกับห่างหายกล้องไปนานมันมันก็เขินบ้างนะครับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่อง Nay Ball Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาชมคลิปใหม่ๆ ไม่ใช่หาชม เราจะทำคลิปใหม่ๆ และอะไร มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย